สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถามมา
เหรอ
ป๋าตอบ นะพูดเองเอง
ถามเองตอบเองเลยวันนี้
คึก
ลืมคิวก็บอกมา
สีเสื้อมันเป็นหยางมันนี่คึก
เอ้ยมันคึกมันคึกอ้าวถ้าคึกก็ มากล่าวถึงลูกศิษย์นะคะที่ได้ชม ตอนรู้จักอาจารย์หม่านะคะก็บอกว่าขอบคุณที่ได้
อืม
ถ่ายทอดความรู้อนุญาตให้ทีมงานเนี่ยได้เผยแพร่ชีวประวัติของท่านอาจารย์นะคะบางคนก็บอกว่าชอบทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับท่านอาจารย์เพราะว่าอยากรู้ลึกๆมากกว่านี้นะคะก็อยากให้เราเล่าให้ฟัง
อืม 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 อืมอืม อืม
ใน ทุกๆตอน
อืมอืม
เกี่ยวกับเรื่องของท่านอาจารย์ทีนี้มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลย
อ่า
นะเปลี่ยนอารมณ์ทันทีคุณพวงเพชรพรหมวัฒน์ใน
เอ้ย
วันนี้อ่านถูกนะฮะสวัสดีคุณลอน
เยอะ ครับสวัสดีครับ
นะฮะ คุณตาโตรบกวนถามเรื่องเกือกม้า
เกือกม้าครับ
เคยได้ยินคุณลอน พูดว่าคุณลอนนะฮะพูดว่า
ลอน
มีพกติดตัวถ้าจะเอาติดบนวงกบประตูบ้านจะได้ไหมเพราะฝรั่งเขาทำแต่ทางฮวงจุ้ยติดไม่ได้ขอบคุณงงดิป๋าไปเคยพูดตอนไหน
ฮะ โอ้ ไม่เคยพูดเดี๋ยวก่อนสรุปพกติดตัว
ก็คุณลอนน่ะบอกว่ามีพกติดตัว
มีพกติดตัวอะไรวะ
ถ้าจะเอามาพกติดที่วงกบประตูบ้านน่ะจะได้ไหม
ได้เมื่อก่อนมีเคสอยู่ อาจารย์ก็มีเคส
สรุปคุณลอนเคยพูดใช่ไหมคะ
คุณเราไม่รู้จำไม่ได้แล้วยังไม่เอาสรุปใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
เกือกม้า
ต้อง ได้แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนิดนึงคือม้าตัวนั้นน่ะต้องเป็นม้าที่ชนะ เราไม่เอาซีซัวไปเอาเกือกไหนก็ได้มาไม่เอา เอาเกือกม้าลำปางมาอย่างเงี้ยไม่ได้
มันใหญ่เลยนะ
ใหญ่ใหญ่ไม่แค่นี้มันแค่นี้มันแค่นี้มันเป็น
ก็คือไอ้เกือกม้านี่ไงก็ใหญ่ประมาณนี้แหละเราพกติดตัวเนี่ยนะป๋าเคยพกติดตัว
เออ เออ เขาไม่พกติดตัวไม่ได้บอกให้เอาไปติดหน้าบ้านเหนือประตูบ้านแล้วติดเป็นตัวยูอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้
เหรอ
ติดได้ แต่ว่าม้าตัวนี้ไอ้เกือกม้าอันนี้ต้องเป็นม้าที่แข่งแล้วชนะ
อืม
เมื่อก่อนห้องเคสมีขายตอนป้าเรียนใหม่ๆอาจารย์เขาเคยวันนั้นตอนนั้นอาจารย์ไปทำฮวงจุ้ยให้สนามม้าไง
เหรอ อืม จ้า
แล้วอาจารย์เขาเคยขอไปแล้วว่าได้ม้าที่ชนะเนี่ยขอเอาเกือกม้ามันมาหน่อยแล้วอาจารย์เขามีอยู่
โอ้
ไม่รู้กี่ชิ้นไม่รู้เอามาให้ศิษย์ทำเคส
ค่ะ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 
ป๋ายังบ้านป๋ายังมีติดอยู่เลย
อ่ะทีนี้ก็ไปติดเหนือวงกบประตูบ้าน
ใช่ แต่ว่าเราต้องรู้ที่มาของเกือกม้าอันนั้นด้วยไม่ใช่ไม่เอาเกือกอะไรมาใส่ก็ได้นะ
ไปหาซื้อตามอะไรที่มันขายของเก่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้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 ต้องเป็นม้าแข่งที่ชนะเลิศ
อ๋อ
มันหมายถึงความสำเร็จมันหมายถึงโชค
อืม
แต่ต้องติดหงายขึ้นอย่างนี้
ค่ะ ทีนี้ถ้าดูกันแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีต้องรู้ที่มาที่ไปของม้ามีการันตีที่แน่นอน
ใช่ ใช่ว่ามันมาจากไหน
จ้ะ อ่าโอเค
ตอนนี้ป๋าก็มีอยู่ยังไม่ได้ติด
ค่ะ
มันใหญ่มากเลย
อือฮึ คุณจิตตาพัฒน์ สิวัชนานินถามว่าประตูหน้าบ้าน300ถึง220ปีนี้ชงไหมคะ
มันคืออะไรอ่ะ
ประตูหน้าบ้านน่าจะ
กว้าง 300นี่คือขนาดหรือ
โอ้ไม่ได้บอกว่าเป็น300เซนติเมตรถึง320เซนติเมตรหรือมันคือ300ถึง320องศา
ใช่ไหม นั่นเลยเราก็งงถ้า320องศาเนี่ยมันยังหมูอยู่เลยนะ มันจะไปชงได้ไง
ถ้า คุณ
330อ่ะ
รู้ว่าองศาเนี่ย ตั้งแต่เท่าไหร่
ถึงเท่าไหร่เนี่ยมันต้องไปดู ในสมุดนะหรือในเข็มทิศอ่ะ หรือ
เอาเป็นเหนือใต้อะถึงจะชงนะคะปีนี้
ใช่ใช่ มันไม่ได้เหนือใต้ ไอ ชาร์ตที่แจกเวลาคุณมาเรียนครั้งแรกแล้วลงทะเบียนนะครับเขาจะให้คู่มือไปเนี่ยนะมันจะมีรัศมีของทิศบอกอยู่นะครับแต่เท่าที่คุณถามมาถ้ากลมๆอย่างเนี้ย300เนี่ยมันคือราศีหมา330คือหมูมันยังเป็นตะวันตกเฉียงเหนืออยู่มันไม่ใช่ทิศเหนือ
อือฮึ หมู อืม
มันก็ไม่ชง
เพราะฉะนั้นมันต้องประมาณ337ขึ้นไปถึง5ถึง7องศาเนี่ยมันถึงอยู่ในช่วง ทิศเหนือ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แล้วอีกอันนึงเพื่อความเข้าใจตำแหน่งนี้มันจะต้องวัดออกจากกลางบ้านนะครับแต่มันไม่ได้บอกถึงที่มาของพลังนะ
ค่ะ อือฮึ
สมมติประตูนี้มันอยู่ทางซ้ายมือของบ้านอย่างนี้มันเป็นไปได้ว่าบ้านนี้มันอยู่ในแนวเหนือใต้
อืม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 เพราะฉะนั้นคำถามนี้มีสองแง่สองมุม
ใช่มันตอบได้ชัดเจนไม่ได้
ว่าคุณถามถึงประตูประตูมันอยู่ในตรงนั้นมันอยู่ในทิศเหนือหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือบ้านคุณประจัน
ทิศ นิดเหนือหรือเปล่า ทิศเหนือหรือเปล่า
กับถนน
เนี่ย
นะคะอันนี้
เพราะฉะนั้นมันอธิบายอย่างนี้ไม่ได้
เรียนรู้เยอะๆก่อนนะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดถึงตำแหน่งนะตำแหน่งประตูในบ้านเนี่ยนะว่าประตูนี้อยู่ทิศอะไรเนี่ยต้องวัดออกไปจากกลางบ้าน
อืม ค่ะ จ้ะ
แต่ถ้าพูดทิศทางบ้านเนี่ยต้องวัดตั้งฉากกับบ้านตรงๆ
ปรับความเข้าใจตรงนี้ใหม่ก่อน คุณพนาพัฒน์ ถามว่า บันไดรั่ว จะแก้ทำราวบันไดให้ทึบ ดีมากนะ แต่ควรทำให้ทึบ ขั้นพื้นบันไดสูงเท่าไหร่ หรือปิดทึบสูงถึงราวมือจับ เหตุผลที่ถามเพราะจะได้ทำให้สวยงาม
เอาถ้าให้มันสวยงามนะ
จริงๆแล้วบ้านคุณมีความสูงเท่าไหร่ก็ทำให้ถึงตรง
ถึงราวบันไดเลยใช่
เขาหมายถึงราวบันไดหรือมือจับไงมือจับมันจะมีที่มือจับที่รูดเวลารูดจับลงบันไดไปด้วยทีเนี้ยมันคงจะ เหมือนกับ
ป๋าเข้าใจอันนี้ทีนี้อันนี้นี่บันได อันนี้ราวบันได แล้วมันจะมีลูกกรงความสูงอันนี้นะ
ราวบันไดอันนี้คือมือจับด้วยนะ
ดี ดีที่สุดคือทำให้มันทึบหมดเลย
จ้ะก็คือทึบหมดนั่นแหละ
ทึบหมดเลยถ้าไหนได้ทำแล้วทำทึบหมดเลยนะ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมีรูปให้ดู
เข้าใจยากเหลือเกิน
<laughs> คือเอาให้มันปิดราวปิดของคุณทั้งหมดนั่นแหละ
ให้มันหมดอ่ะ ใช่ใช่ใช่ให้บันไดมันทึบ
โอเคทีนี้ มาถึงรูปนี้ค่ะป๋า
อืม
ที่เรามีคำถามจากหลายๆคนว่าพื้นที่มันเป็นลวดลายเนี่ยสมมุติว่าถ้าจะต้องทำให้มันราบเรียบทีนี้ถ้าเกิดมันจะต้องทุบรื้อหรือเปลี่ยนกระเบื้องใหม่
อืม เรียบโอเค อืม
บางทีเป็นปัญหาไหนจะชงหรือเปล่าหรือมันเยอะมันเยอะมันมาก
อืม อ่า ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ป๋าบอกว่านี่
นี่
สามารถทำด้วยทาด้วยสีอย่างนี้ได้
ใช่ ใช่ใช่
เราไปเจอตัวอย่างของบ้านหนึ่งมา
ใช่
อันนี้เรียกว่าสีอะไร
สี ป๋าถามเขาแล้วเขาบอกสีสเปรย์ธรรมดานี่แหละ
เหรอ
แต่เขาพ่นหลายครั้งนะ
โอ้ดูเนียนน่ะ
เนียนใช่ป๋าบอกเขาเก่งมากเลยวะป๋านึกว่ามันไปซื้อสีที่มันทาสนามแบดมา
ใช่เราอุตส่าห์สันนิษฐานไปตอนนั้น
มันไม่ใช่พี่ป๋าถามเขาละเขาบอกเอาสีสเปรย์ธรรมดาเนี่ยพี่แต่ว่าเขาทำเก่งดีเหมือนกันเนียนเนียน
ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าเขาสามารถพลิกแพลงดัดแปลงโดยการนำสีสเปรย์แล้วมันก็
เออ สวย
สวยด้วยอ่ะ
มันอยู่ที่ความใส่ใจแหละความตั้งใจนะ
ค่ะ
ลองผิดลองถูกไป
ทีนี้ก็มีคำถามมาว่า อยากสอบถามเพื่อเป็นความรู้นะบางทีส่งไลน์มาหาตาโตโดยตรงเลย
อืม อืม
บ้าน หน้า
อืม
ประจันทิศ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ ไปวัดมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าจะตั้งหิ้งพระ ควรหันไปประจันทิศใด มีด้วยไหม
มี อ่ะในความรู้นะความรู้ในวิชาเต๋าอะนะฮะที่ท่านอาจารย์ใช้แล้วก็ให้ลูกให้ทุกคนใช้เนี่ยนะครับ เราไม่พูดถึงตำแหน่งนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่รู้ว่าคุณจะไปตั้งตำแหน่งไหนช่างมันนะแต่พูดถึงพระเนี่ยเราหันหน้า พระไปหาในวิชาเรามีอยู่สองทิศ นะครับหันหน้าพระไปหาทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กับทิศตะวันออก
อาโตขอเสริมว่าจริงๆห้องพระเนี่ยก็ต้องทำตามกฎพื้นฐานคือเป็นห้องสุดท้ายของบ้านที่จะต้องเดินผ่านก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็ห้องนั้นหรือมุมนั้นหรือตู้นั้นที่คุณ
อืม
ใส่พระเพื่อไว้บูชาเนี่ย สามารถตั้งพระ
อืม
ให้หันไปที่
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออก
แต่ถ้าไม่ได้ตั้งเพียงองค์ประธาน
องค์เดียว ให้หันเฉพาะองค์ประธานองค์เดียวแต่ว่ามันก็ต้องมีหลักการเบื้องต้นอย่างเช่นก็คือหลังพระห้ามตั้งลอยๆ
ค่ะ อือฮึ
นะอยู่ดีๆมาตั้ง
ค่ะ
เพื่อจะเอาทิศอย่างเดียวแล้วให้พระนั่งหลังลอยอย่างนี้ก็ไม่ได้หลังพระต้องเป็นพื้นฐานเหมือนบ้านฮวงจุ้ยคือทึบตัน
อืม ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหน้าบ้านประจันทิศอะไรถูกต้องไหม
ใช่ไม่เกี่ยวเลยเราไม่ได้สนใจเลยหน้าบ้านคุณจะประจันที่อะไรช่างมัน
เออ
เอาพระเป็นหลักอันนี้มันก็จะแย้งไงสมมุติถ้าบางคนหันหน้าพอทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับว่าตั้ง
อืม
พระหันหน้าไปหลังบ้านบางคนเขาก็
เหมือนหันหลังให้เราที่เวลาเราจะบูชา
เงี้ยมันแล้วแต่ไงความเชื่อไม่เหมือนกัน การจัดห้องพระเป็นศาสตร์อันหนึ่งซึ่ง จุกจิกเหมือนกันนะ
อืม
สำคัญที่สุดอย่างที่ป๋าเคยบอกก็คือประตูทางเข้าถ้าเลือกได้
ตรงนั้นก่อนอ่า ค่ะ
โต๊ะอาหาร
อืม
ห้องนอน
ค่ะ
นะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นก่อนพอได้พวกนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยห้องพระไม่ขัดกับพื้นฐานพวกนี้
อืม
ก็โอเค
ค่ะ
ต่อมาก็มาดูอีกว่าห้องพระเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ ผิด กฎข้อห้ามไหมเช่นอยู่ในตะวันตกเฉียงเหนือไม่ดี แต่ถ้ามุดบ้านคุณมีเฉพาะห้องว่างตะวันตกเฉียงเหนือก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
อืม
อันนี้เขาเรียกวาสนา
ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณตาโตช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่า
ไม่ได้มันต้องดูแปลนบ้านมันต้องดูอีกหลายอย่างไงแล้วมันต้องกำหนดอีก
อ่า งั้นเอาพื้นฐานนะ
เอาพื้นฐานก่อนเพราะอยู่มาตั้งนานแล้วอย่าเพิ่งซีเรียสตอนนี้เรา
เอาไปเน้นสำคัญเรื่องอื่นก่อนไหมเรื่อง
เป็นเหมือนหมอที่เราตกลงกันเนี่ย
อืม
เราเป็นเหมือนกู้ภัยใช่ไหมกู้ชีพไปถึงก็เอานี้ก่อนใช่ไหมแต่แหมไม่พี่จะให้มาหมอ กู้ภัยทำแผลถ้าแบบเนียนเลยอย่างนี้
อืม
ตรวจละเอียดเลยก็ทำไม่ได้ก็บอกได้แค่
คืออันนี้ท่านอาจารย์น่าจะเคยไปตรวจบ้านแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะถามเพิ่มเติมจากการที่ท่านอาจารย์ไป
อย่างนั้นมาโรงเรียนเลยมาโรงเรียนถ้าอาจารย์ไปตรวจบ้านแล้วนะวันหลังมายกแปลนมาด้วย
อืม
แล้วมันคุยกัน
อืม
เราจะหาให้
จ้ะเอาตามนั้นเนาะมารูปที่พึงระวังอีกรูปหนึ่ง
อ่า
อันนี้เป็นการเล่าเรื่องของท่านอาจารย์ละ
อ่า
ว่าท่านไปตรวจฮวงจุ้ยให้กับบ้านนี้แล้วไปพบว่าเขามีรูปนี้ไว้อยู่ด้านหลังโต๊ะทำงาน
อ่า หลัง ใช่ นะโอเค เห็นไหม นะบังเอิญนะเจ้าบ้านหลังนี้เป็นหมู
จ้ะ
นะ แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าไอ้รูปเนี้ยมันเหมือนงู
แล้วงูกับหมู
มันไม่ถูกกัน
มันชงกัน
เนี่ย แล้วก็มาอยู่ด้านหลังเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาแต่จริงๆก็คือรูปลักษณ์ของมันนะไม่สวยงามนะครับ
อืม
มันเป็นภูเขาที่ดูแล้วแบบอึดอัด
อืม เหมือนจะสวยนะ
เหมือนจะสวยแต่ว่าดูแล้วอึดอัด
อืมอืม
ส่วนใหญ่ที่ป๋าเคยเห็นที่ไอ้ที่เป็น กำแพงเมืองจีนที่อาจารย์เคยให้ใช้มันจะยาวๆแล้วมันจะมีตีนตะขาบของภูเขาลงมาเป็นตีนตะขาบ
อ่า เออ
อันนั้นมันอีกแบบหนึ่ง
อันนี้มันดู รุกเร้ายังไงไม่รู้
มันดูซับซ้อน
อืมอ่ะมันก็จะลักษณะมีการเคลื่อนตัว
ใช่
ด
แล้วมันู
ไม่มั่นคงอ่ะ
ไม่นิ่งอ่ะ เหมือนหลังบ้านมันไม่นิ่งหลังที่ต้องนั่งทำงานมันควรจะนิ่งๆเพราะฉะนั้นหลังที่ทำงานหลังโต๊ะทำงานควรจะติดภาพอะไรที่เป็นมงคล
ค่ะ
เช่น ในหลวง สมมุตินะโดยเฉพาะสมมติถ้าเราเป็นข้าราชการอย่างนี้ยิ่งดีใหญ่เลย
ค่ะ อือ ฮึค่ะ
อันนี้คือ เจ้าใหญ่สุดแล้วของข้าราชการนะ
อือฮึ
สมมติถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทอาจจะเอารูปเจ้านายประธานบริษัทอย่างเงี้ย
อื
ที่มีเราไปถ่ายด้วยก็ได้ไม่มีเราก็ได้
ม ค่ะ
หรือสมมติถ้าคุณทำธุรกิจอาจจะใช้รูปธนาคารที่คุณใช้บริการอยู่
อือฮึ
นะใช้ธนาคารอะไรก็เอารูปธนาคารนั้นน่ะ
ค่ะ
สวยๆหน่อยมาไว้ข้างหลังอย่างเนี้ยได้
อืม
หรือรูปท่านอาจารย์ให้อาจารย์เป็นแบ็คเลย ถ้าใครได้เมื่อก่อนเขาแจกรูปอาจารย์เนี่ย
อืม
เอารูปอาจารย์ไปติดหลังโต๊ะทำงาน
และ รูปภูเขา
เนอะรูปภูเขาได้
อย่างบ้านอาจารย์ได้ไหม
ได้แบบภูเขาที่บ้านอาจารย์ได้
ไปเอารูปมาติดไว้เลย
ใช่ป๋าแนะนำว่าไปถ่ายตรงลานที่เราไหว้ครู
อืม อ่าฮะสวยมากค่ะ
หามุมสวยๆนะ อากาศดีๆแล้วก็ไปถ่ายเอากล้องดีๆถ่ายไว้แล้วไปอัด
อืม ติดรูปนี้ได้ไหมดอกทานตะวัน
อันนี้ก็ได้แต่ว่า มันควรจะอยู่หน้าบ้าน
ดู ป๋าดูออกไหมว่ามันเป็น
พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกก็ไม่รู้
เออ
มันตกแล้วมันขึ้นอ่ะ
ไม่รู้อะดูไม่ออก
ดูไม่ออกถ้าแดงๆส้มๆอย่างนี้น่าจะตก เนี่ยบอกแล้วอะไรที่มันเป็นสองความหมายแล้วมันต้องมาตีความต้องมาคิดนะพยายามใช้หลีกเลี่ยงเลย
อืม
แต่ว่าภาพที่เป็นทุ่งดอกไม้อย่างเนี้ยมันติดไว้เพื่อดึงพลัง
อ่า จ้ะ
สมมุติเรามีห้องที่มันตันหรือเป็นผนังกำแพงหรือเปิดมาเป็นโถงหน้าบ้านอย่างเนี้ย
อืม อือฮึ
แล้วเราติดรูปภาพที่เป็นทุ่งดอกไม้มองไปแบบลึกๆอย่างนี้มันจะทำให้พลังเนี่ยมีสเปซใหญ่
ค่ะ อืม อ่ะก็ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อน
ค่อยๆค่อยๆ
ค่ะแล้วก็ มีคนสอบถามมาค่ะป๋าว่าแซกี ที่คุณตาโตกำลังจะทำเนี่ย
ไม่ทันแล้ว ต้องรอรอบใหม่
อ่า
นะครับนะแล้วรอบนี้นี่ตื่นเต้นมากถ้าจะทำเนี่ยคือรอบเดือนสิงหา
ค่ะ
เดี๋ยววันจะบอกให้ทราบอีกทีหนึ่งนะที่บอกป๋าบอกตื่นเต้นคือต้นเดือนเนี่ยท่านอาจารย์จะเช็คสุขภาพแล้ว
อือฮึ
เหมือนท่านอาจารย์ในกำหนดท่านอาจารย์เลื่อนมา3 ครั้งแล้วนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะได้ผ่าหรือเปล่าแต่ตามกำหนดตารางแพทย์เนี่ยก็คือถ้าผ่าก็คือผ่าในประมาณ
อืม
ถ้าทุกอย่างพร้อมนะก็กันยา
แต่ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่คุณโอ
คุณโอได้เลย
ก่อนนะ
นะ รอบเดียวกับตาโตไม่ได้ละไปต่อไป
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เป็นเพื่อนป๋าแทนแล้วกัน
โอเคทีนี้เรื่อง ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ถามคุณโอ
ต้องถามคุณโอนะรายละเอียดทั้งหมดแซกี
เรามีหน้าที่ เนี่ยป๋าเนี่ยถามคนถามมาราคาเคสเท่าไหร่บูชายาครูเท่าไหร่ไม่รู้เลยเพราะถ้าจำหมดนะป๋าตายเลย
อืม
สมองป๋ามีนิดเดียว อย่าให้จำอะไรเยอะๆจำเยอะๆไม่ได้
ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเรามาจัดรายการเพื่อประชาสัมพันธ์ให้แผนกแต่ละแผนกและแต่ละคน
และแผนกใช่ แล้วแต่ละกิจกรรมที่ท่านอาจารย์จัด
คือหน้าเราดูฉลาดไงดูจำดูรู้ทุกเรื่องต้องทำเป็นรู้ทุกเรื่องด้วยสิ
เอ้ย รู้ทุกเรื่อง
จะได้ดูดีอ่ะ
ถ้าใครรู้จักป๋าแล้วเวลาทักป๋าแล้วป๋าไม่ทักตอบเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า
ป๋าหลับ
ป๋าจำหน้าไม่ได้ ป๋าเป็นคนที่จำคนไม่ได้ค่อยได้เลยนะต้องมาให้ป๋ายืนมองสักวันเท้าความก่อน
เพราะว่าเวลาตาโตบางทีเล่าให้ป๋าฟังเนี่ยเท้าความยาวนานมากเลย
ต้องนั่งไกลๆว่า เพราะฉะนั้น memory ป๋าน้อย ส่วนใหญ่อันนั้นที่มันไม่จำเป็นป๋า delete ทิ้งออกหมดเลย
โอเค
เนี่ยดีแล้วอย่าเก็บอะไรมาใส่ใจเยอะจุกจิก
จ้า แล้วก็
คิดมาก
ตาโตเองก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะเห็นตาโตๆอย่างเงี้ยบอกเอ้ยมองไปไม่เห็นคุณตาโตยิ้มให้เลยยิงยิงมองไม่เห็นเห็นแค่นี้ ไปไกลกว่านั้นไม่เห็นเข้าใกล้ก็ยังไม่เห็นเลย
ปกติตาโตใส่แว่นตาไงแต่ว่าถ้าจะให้สวยมันก็ไม่ใส่พอมันไม่ใส่มันก็มองไม่เห็น
ตามนี้ติดตามรายการถามมาป๋าตอบได้บน
อย่าไป นะ ป๋าตอบใช่ เดี๋ยวแถมอีกนิดหนึ่งที่เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นป๋าบอกว่าใส่เสื้อสีแดงมันเป็นหยาง
เพจอาจารย์มา อืม
สมมติถ้าใครป่วยนะไม่สบายอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่า
อืม
ขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายอย่างเงี้ยมัน เหนื่อยๆมันมีสภาวะความเป็นหยินนะคุณอาจจะใส่สีแดง
อืม ค่ะ
เสื้อผ้าสีแดงไว้ข้างใน
โอ้
จะทำให้ ร่างกายมันเป็นหยางมากขึ้น
ชุดชั้นในสีแดง
ได้ หรือว่าเสื้อสีแดงข้างในก็ได้แล้วก็ทับ
จะสามารถรักษาตัวได้
มันจะเพิ่มพลังหยางให้กับตัวเอง
ให้ฟื้น อืม
เคยเห็นไหมบางทีอาจารย์ใส่แล้วก็มีแลบๆข้างในเป็นสีแดงออกมาเวลาท่านอาจารย์สมัยที่ท่านอาจารย์ไม่ค่อยสบายท่านอาจารย์จะใส่สีดำนี่แหละแต่ว่าข้างในจะเป็นสีแดง
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
เพื่อให้ เกิดความเป็นหยาง
อ่ะนี่ก็ช่วยได้อย่างหนึ่ง
โอเค
แล้วพบกับเราสองคนในวันต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ